ต้องต้องเข้ามาตรง ก็มาตรงนี้เดี๋ยวให้พี่ขยับ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Suzuki RGV สองร้อยห้าสิบ นะครับ เราเปลี่ยนแนวมาดูค่ายคนบ้าบ้างนะครับ วันนี้กับรถสองจังหวะปี เก้าสิบ รหัสเครื่อง Vj ยี่สิบเอ็ด อาร์ จี สองร้อยห้าสิบ ดูความหล่อเหลาความสมบูรณ์ลงตัวนะครับ ในรถปีเก่า สภาพถือว่าเดิมนะ เท่าที่ผมมองผมว่าเดิมมาก ถือว่าน่าจะเป็นคันที่สมบูรณ์ที่สุดคันหนึ่งครับ เงาตาแตก นี่ขนาดเป็นเวลากลางคืนนะ ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโช้คหน้า upside down หัวกลับมาพร้อมกับ twin disc นะฮะ หรือจานเบรกดิสคู่นะครับ พร้อมกับ swing arm ที่มีช่วงโค้งที่ลงตัวมากทำให้เพิ่มความดุดันของรถเข้าไปอีก นี่คือดีไซน์ของรูปทรงรถสนามในยุคนั้นนะครับ ดูครับ โอ้โห เกินคำบรรยายจริงๆ อันนี้ อันนี้เป็น อ่า สองสูบ V ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ สองสูบวี
นี่นะครับ เสน่ห์ของสองจังหวะนะฮะ คือหนึ่งสูบจะต้องออกต่อท่อหนึ่งนะฮะ ไอ้ท่อ ไอ้สูบนั้นออกท่อนี้ ไอ้สูบนั้นออกท่อนี้นะครับ นี่คือการ การออกแบบดีไซน์มาที่สวยงามมากนะ ดู สวยงามจริงๆ โอ้โห มันลงตัวนะ
พี่เพิ่งไปเปลี่ยนหลอดเป็นหลอด หลอดโปรเจคเตอร์มามันไม่ตรง เองก็ได้บิด
สวัสดีครับอันนี้ก็พี่เจ้าของรถนะครับ
เวลาถ่ายเงี้ยโอ้ย เดี๋ยวมายืนรถตรงนี้ดิ
อ่าอ่าอ่า
โอ้ยน่ารัก
พี่ ผมถามจริงๆ เหตุใดทำไมถึงเลือก RGV สองร้อยห้าสิบ
จริงๆไม่มันไม่ได้มีให้เลือกหรอก
ครับ
เผอิญว่ามันเป็นจังหวะที่ เอ่อมันมีคนทักมา
ครับผม
ขาย
ครับ
นะครับ ก็เลยโอ้โหเป็นอะไรที่แบบ เหมือนถูกหวยอ่ะตอนนั้นอ่ะ
วันเล่าเล่าให้ฟังได้ไหมนะ วันนั้นที่กำเงินไปซื้อรู้สึกยังไงบ้าง
ไม่ได้กำเงินไปซื้อ โอนไปซื้อนี่แหละ
อ๋อ
ไม่ได้เห็นรถด้วย ตอนที่ซื้อรถ
อ่ะฮะ
มีน้องแชทมา
ครับผม
รถอยู่ที่จันทบุรีครับ
คันนี้
อยู่ที่จันทร์
จันทบุรี
ใช่ทะเบียนจันทร์มีน้องทักแชทมา บอกพี่สนใจอยากซื้อรถไหมส่งรูปมาเท่านั้นแหละโอ้โหแบบดีใจเลย เห็นแล้วก็เลยรีบตะครุบเลย
เอาเลย ไม่ต้องเดินทางไปดู
เอาเลยครับ <laughs> ไม่ไปดู
โอ้โห
ไม่ไปดู แค่เห็นรูปแค่เห็นอะไรก็เอาเลย ไม่ได้เห็นรถด้วย
ครับ ถือว่าเป็น เป็น เป็นความภูมิใจไหม ณ ตอนนี้รู้สึกยังไง
โอ้ผมบอกว่า เป็นรถที่ ถามว่าเป็นรถที่แบบในความฝันเราเลยอ่ะเหมือนว่าฝันเราเป็นจริงอ่ะ
ครับ
จริง มีเงินมีเงินก็ใช่ว่าจะซื้อได้เพราะว่ามันไม่มีให้ซื้อ
อืมอืมอืม
ครับ
คือผมเห็นมาหลายคันแล้วนะ เอ็น เอส อาร์ สองร้อยห้าสิบ ที แซด อาร์ สองร้อยห้าสิบ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่เห็นก็คือ อาร์ จี วี สองร้อยห้าสิบ คันนี้
ตัวนี้เนี่ยเปลือกเนี่ยเป็นเปลือกสติกเกอร์ทุกอย่างเดิมโรงงานหมดนะครับ
นะครับ ครับผม
ไม่ใช่ทำสีใหม่
หืม นี่ที่เงาขนาดนี้พี่ไม่ได้บอกว่า
เนอะ เอ่อที่มันเงาเพราะว่าไปเคลือบแลกเกอร์
ครับ
ให้มันเงา
ขออนุญาตนะครับ
ไปเคลือบแลกเกอร์ให้มันเงา
หุย แต่ไม่ใช่ติ๊กเกอร์นี่คือแบบเงาวับเลยนะ
ก็ก็เคลือบแค่แลก
โอ้โห ครับ
เหมือนเหมือนกับเราไป อะไรนะไปแบบ เคลือบแก้วอะ
ครับ
ลักษณะแบบนั้นนะครับมันก็เลยเงาเป็นเงาขึ้นมา
ครับ
นะครับแต่ถามว่าพวกสติกเกอร์ต่างๆอะไรพวกนี้ของเดิมโรงงานหมดเลยแม้กระทั่งไอ้ตัวเนี้ยครับเนี่ยเนี่ย
ครับ
ก็เดิมโรงงานหมดนะครับ
โอ้จริงด้วยนี่นี่นี่
เดิมโรงงานนะ
นี่ไม่ใช่น็อตธรรมดานะ
<laughs> เป็นน็อตที่แบบน็อตเดิมจากโรงงาน
ดูดิ เอ้ยใช่ ใช่ จริงด้วย
ครับ
เนี่ยแหละที่เขาเรียกว่ารายละเอียดทุกเม็ดเลยนะ
เออนี่แหละครับคือมันได้คันนี้ผมพยายามเก็บความเดิมให้ได้มากที่สุดพยายามจะไม่
ครับ
ไปเอาอะไรที่มันไม่ใช่ของมันเอามาใส่รถคันนี้ครับ
ครับคือ
มันก็ นี่แหละเสน่ห์ของมัน
ใส่ใจทุกรายละเอียด
ใช่ใช่ท่อก็ท่อเดิมแต่ว่าก็เอาไปชุบโครเมียมใหม่อะไรอย่างเงี้ยทำให้มันสวยขึ้น
ผมขอถามหน่อยได้ไหมว่า อาร์ จี วี สองร้อยห้าสิบ ตัวนี้มันออกมาปีไหนครับ
ปีหนึ่งเก้าแปดเก้า
หนึ่งเก้าแปดเก้า โอ้โห
ปีนี้ปีอะไรสองพัน
ก่อนผมเกิดประมาณสิบปี
<laughs> ก็ประมาณสามสิบสองปีอ่ะคันนี้
สามสิบสองปี
ใช่ครับ
มัน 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 เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดจะมีอีกตัวหนึ่งปิดท้ายใช่ไหมฮะ อาร์ จี วี สองร้อยห้าสิบ
ใช่ครับตัวนั้นจะเป็นแบบตัว เอส พี
อ๋อ
เป็นตัว เอส พี เลยเป็นตัวสุดท้ายแล้วก็เป็นคลาสแห้ง ในเรื่องของฟังก์ชันอะไรมันก็ต้องย่อมทันสมัยไปตาม
ครับ
ไปตามยุคของมันนะครับ
แต่อย่าพูดถึง เอส พี เลย เพราะว่าแค่ตัวธรรมดาอย่างนี้ก็หาแทบไม่เจอแล้ว
หายากมากครับหายากมาก
ผมว่ามันมีเสน่ห์นะโดยเฉพาะ
ถ้ามีก็อาจจะยังแบบยังทำไม่เสร็จบ้างยังปั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับเท่าที่เห็นในกลุ่มนะ
ครับ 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 ครับ
อ่าแบบที่มีขี่ก็ก็มีครับก็ที่แบบทำเสร็จแล้วก็อาจจะไม่ได้เอามารีวิวเอามาโชว์ก็มีครับมีมีอยู่แต่ก็หายากครับรุ่นนี้ หายาก
รูปทรงเขาดูกระทัดรัดนะ
มันดูมันดูใหญ่ดูบึกบึน มันดูแบบ มันเหลี่ยมอ่ะมันเป็นเหลี่ยมนะ รถมัน ดีไซน์แบบ ยุคนั้นอะนะมันก็จะประมาณนี้แหละถ้าเทียบกับรถในยุคนี้มันก็
ครับ
แตกต่างกันครับ
ใช่ครับ นี่แหละอันนี้คือ
แต่ต้องบอกว่าแรงมาก
คือมนต์เสน่ห์ของรถเก่า
รถแรงรถแรง
แล้ววัสดุของเขาเนี่ย ในเรื่องของเฟรมไม่ใช่เหล็ก
เป็นก็ก็เป็นเฟรมแบบเป็นเฟรมเหมือนรถ รถทุกวันเนี้ยตัวไหนตัวเนี้ยเหรอเป็นอลูมิเนียมครับ
เนี่ยครับ ครับ เนี่ยเนี่ยคือ
เป็นอลูมิเนียมหมดเลย
คือคือข้อดีมากเลยนะ
คือไม่เป็นสนิม
ใช่ไม่เป็นสนิมก็อยู่ยืนยงคงกระพันมาถึงสามสิบสองปี
ใช่ใช่
นี่คือเสน่ห์ของเขาครับ
ไม่มีสนิม มันก็แค่อาจจะมีแบบตกกระบ้าง
ครับ
เล็กๆน้อยๆสนิม
เดี๋ยวผม ผมขออนุญาตอยากฟังเสียงจนใจสั่นแล้ว
จัดไป
อุ้ย โอ้โหกลิ่นหอมมาก
ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้
ขออนุญาตไม่เพิ่มดังเนาะเพราะว่ามันจะรบกวนสถานที่ เสียงก็ประมาณนี้ครับเสียงสองสูบ
อารมณ์ อารมณ์ อารมณ์ของเสียงสองสูบเนี่ยมันเหมือนกับรถสองคันที่มาจอดคู่กันเลยนะ
<laughs> ใช่ใช่
ครับ
มันสองสูบแล้วก็
ใช่
มันเป็นสูบสูบ V ด้วยครับ
ครับผม
อ่า
ก็คือสองร้อยห้าสิบซีซีก็เหมือนกับ รถหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีสองจังหวะมาจอดคู่กัน
เอาง่ายๆเหมือนกับรถร้อยห้าสิบซีซีมาจอดคู่กัน
สวยเป็นความลงตัวที่โอเคมาก ผมถามคำเดียว คันนี้ขายหรือเปล่าครับ
ขายไหมถ้าถึงวันหนึ่งนะ ถ้าถึงวันหนึ่งแล้วมันมีเรื่อง ที่เราจะต้อง ที่เราจะต้องใช้อ่ะ
ครับ
เราจะต้องเอามันไปต่อยอดกับชีวิตอ่ะ
ครับ
อาจจะขาย ต้องใช้คำว่าอาจจะแต่แต่ถ้าแต่ถ้าไม่มีอะไรแบบถูกรางวัลที่หนึ่งเลยอย่างเงี้ยโอ้โหไม่ขาย
ครับ
ก็คงเก็บเลยครับคือตั้งใจทำมาเก็บไม่ได้
ครับ
ไม่ได้จะมาขายเอาคันนี้
นี่แหละนี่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 คือการบ่งบอกของคนที่เขาเขาต้องการที่จะเติมเต็มความฝันจริงๆ เราไม่ใช่พ่อค้าที่บิวรถแล้วก็ขาย แต่นี่คือ
สภาพนี้นะ
สุด
เจ็ดพันไป
บ้า
จริง
เฮ้ย
สภาพเนี้ยเจ็ดพัน
สภาพขี่ได้มีไม่เกินสามสิบคันในไทยนะ
เจ็ดพัน
เจ็ดพันเหรอ
เจ็ดพัน ยู เอส เฮ้ย
แปดพันห้าป่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ เจ็ดพัน ยู เอส ถ้าตีเป็นบาทไทยมันเท่าไหร่วะ
อ๋อ ชิบหายแล้ว
สามแสน
โอ้โห สวยครับ โดยรวม อันนี้พี่เบสิกนะครับ ก็มาร่วมแจมด้วยนะฮะ อืม
ใจรู้กันบ้าง
สวยสวยจริงๆ คือเราไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้นานละ แล้วนึกภาพถ้าเกิดรถประมาณเนี้ย มาจอดรวมกันหลายๆคัน มันคือสิ่งสวยงามนะ
คือ ต้องบอกว่า มันมีทั้งคนชอบกับคนไม่ชอบ คือถ้าคนชอบคนอินก็จะบอกว่าสวย มันมันธรรมดา แต่ถ้าคนแบบไม่ได้เล่นรถไม่ได้สนใจรถก็บอกเหมือนกับเหมือนกับอะไรนะ ขยะ ปล่อยควันสร้างมลพิษ
อืม
คือ อย่างอย่างที่บอกว่าเวลาคนเราอ่ะมันมี คนเรานะ มันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีชอบแล้วก็ไม่ชอบ
เหรียญมีสองด้านเสมอ
คนชอบเขาก็จะชอบเหมือนเรา แต่ถ้าคนไม่ชอบคนไม่อินเขาก็เขาก็มองว่า
ครับ
ธรรมดาไม่ได้มีอะไร
ครับ
เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่คนที่เขาดูเราด้วย ถ้าเขาชอบเราเขาก็จะมาดูเราแล้วเขาก็จะอินไปกับมันอินไปกับเราอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อ่า
นะ โอเค วันนี้ถือว่าชัดเจนได้ความรู้เยอะเลยนะครับ กับ อาร์ จี วี สองร้อยห้าสิบ วี เจ ยี่สิบเอ็ด นะครับ
ยี่สิบสอง
ถือ อ้าว sorry สรุป ยี่สิบสองรหัส
วีเจยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
ใช่ วี เจ สองสอง
ขอโทษด้วยนะครับ วี เจ ยี่สิบสอง อันนี้คือรหัสนะฮะ
รหัสเขาครับ
รหัสของเขา โอเค ขอบคุณพี่มากครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมต้องจบคลิปก่อนไว้ครั้งหน้ามีอะไรเดี๋ยวสัญจรจะมารีวิวให้ฟังอีกนะครับผม ฝากรถสวยๆไว้ด้วยนะฮะ บ๊ายบาย